Longines.
สวัสดีครับแฟนๆของ ANA-Digi นะครับทางช่อง YouTube เรามาพบกันอีกครั้งในช่วงแกะกล่องนะครับซึ่งผมจะพาไปพบกับนาฬิการุ่นต่างๆที่น่าสนใจซึ่งอยู่ในตลาดเมืองไทย และก่อนที่จะไปพบกับการแกะกล่องในวันนี้ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานรบกวนทุกท่านอย่าลืมกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับเวอร์ชันล่าสุดของ Longines Legend Diver นะครับก็ยังคงรักษาจิตวิญญาณและเส้นสายอันบริสุทธิ์ของตัวเรือนดั้งเดิมเอาไว้อย่างเต็มเปี่ยม องค์ประกอบทางเทคนิคสมัยใหม่ได้นำมาใช้นะครับซึ่งตรงนี้เราสามารถสัมผัสได้ตั้งแต่ นะครับกระจก sapphire คริสตัลทรงกล่องนะครับซึ่งจะมีการยกสูง แล้วก็เม็ดมะยมแบบ screw-in นะครับเป็นแบบขันเกลียวนะครับมี 2 ตำแหน่ง สิ่งหนึ่งที่หลายคนสงสัยก็คือตัวเรือนขนาด 42 มิลลิเมตรของ Longines Legend Diver เนี่ย ถือว่าเล็กเกินไปหรือเปล่าสำหรับข้อมือ อันนี้จากประสบการณ์โดยตรงที่ผมเคยสัมผัสมานะครับต้องบอกว่าอันนี้ไม่ได้เล็กเลยนะครับเพราะด้วยรูปทรงนะครับของตัวเรือนที่มีขาสายค่อนข้างยาวนะครับเราจะเห็นได้ว่าขาสายของ Legend Diver เนี่ยยาวมากนะครับมี lug to lug ก็คือจากปลายด้านหนึ่งวัดไปอีกปลายด้านหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 53 มิลลิเมตรนะครับอีกสิ่งหนึ่งที่ถือว่าเป็นจุดเด่นที่ทำให้ Legend Diver นะครับมีความน่าสนใจก็คือเรื่องของความหนาของตัวเรือนเนี่ยที่ไม่ค่อยเทอะทะเท่าไหร่นะครับอยู่ที่ประมาณ 12.70 มิลลิเมตรนะครับโดยความหนาส่วนใหญ่เนี่ยมักจะไปอยู่ที่เรื่องของตัวฝาหลังนะครับซึ่งมีลักษณะที่นูนขึ้นมานะครับแล้วก็ตัวกระจก sapphire นะครับที่เป็นลักษณะของ box shape ซึ่งเป็นลักษณะของทรงยกสูงตรงนี้ก็เลยทำให้ความหนาของตัวเรือนเนี่ยดูสูงขึ้นมานะครับ ต้องบอกว่าสิ่งหนึ่งที่ Longines ทำได้ดีและกลายเป็นเอกลักษณ์ก็คือเรื่องของการออกแบบชุดหน้าปัดนะครับแล้วก็ชุดเข็ม ที่สามารถปรับปรุงและก็สร้างสรรค์ใหม่ขึ้นมาโดยที่ยังมีกลิ่นอายของตัวนาฬิการุ่นดั้งเดิมนะครับเรียกได้ว่าทำได้ดีและก็สวยกลายเป็นเอกลักษณ์ของตัวนาฬิกาเลยนะครับ สิ่งที่ทำให้แตกต่างจากนาฬิกาดำน้ำทั่วไปก็คือเรื่องของการใช้เม็ดมะยมชุดที่2นะครับในการควบคุมสเกลด้านในนะครับซึ่งจะอยู่ในตำแหน่ง 4 นาฬิกานะครับแล้วก็ 2 นาฬิกาโดยตำแหน่ง 4 นาฬิกาจะเป็นตำแหน่งสำหรับใช้ในการปรับตั้งของเวลาและก็วันที่นะครับในขณะที่ตำแหน่ง 2 นาฬิกาเป็นแบบขันเกลียวเหมือนกันนะครับอันนี้เมื่อขันออกมาแล้วจะใช้ในเรื่องของการหมุนเพื่อปรับสเกลด้านในนะครับในเรื่องของการจับเวลานะครับเราสามารถที่จะหมุนตัว เม็ดมะยมตรงนี้ออกมานะครับ แล้วก็สามารถหมุนสเกลให้ใช้ในเรื่องของการจับเวลาได้ ในเรื่องของความปลอดภัยส่วนตัวผมมองว่ามีความปลอดภัยที่ค่อนข้างมากกว่า เพราะว่าในเมื่อเราลงไปสวมนาฬิกาเรือนนี้ลงไปใช้ในใต้น้ำนะครับ สเกลหมุนเองหรือว่าเกิดจากอุบัติเหตุที่มีใครไปชนบนขอบตัวเรือนเนี่ยจะไม่ปรากฏตรงนี้นะครับ เรื่องของการคลายตัวของเม็ดมะยมก็ไม่มีทางเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่ามีการขันเกลียวอย่างแน่นหนานะครับทำให้การจับเวลาในเรื่องของการทำงานใต้น้ำเนี่ยสามารถทำได้อย่าง เที่ยงตรงและก็มีประสิทธิภาพนะครับ สำหรับกลไกนะครับที่เป็นกลไกใหม่ซึ่งใช้อยู่ใน Legend Diver เกือบทุกรุ่นที่จำหน่ายอยู่ในตลาดนะครับก็จะเป็นรหัส L888 นะครับซึ่งมีการปรับปรุงหลายจุดด้วยกันอย่างที่สิ่งแรกที่เรียนไปก็คือเรื่องของ Silicon Balance Spring นะครับซึ่งทำให้มีนาฬิกาเนี่ยต้านทานและก็ทนทานต่อสนามแม่เหล็กนะครับแล้วก็มีความเที่ยงตรงนะครับส่วนอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของกำลังลานสำรองที่เพิ่มขึ้นนะครับเพราะอย่างที่เรียนให้ทราบในรุ่นเดิมที่จำหน่ายมาก่อนหน้านี้จะมีกำลังอยู่ที่ประมาณ 42 ชั่วโมงนะครับแต่รุ่นใหม่เนี่ยต้องบอกเลยว่ามีกำลังลานเพิ่มขึ้นมาถึง 72 ชั่วโมงดังนั้นตรงนี้ถือว่าเป็นการปรับปรุงและก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้นาฬิกามีความน่าใช้มากขึ้นนะครับ ครับตอนนี้ก็มาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะครับที่หลายคนอาจจะทราบว่าจริงๆแล้วเรามีเหตุผลอะไรบ้างที่จะสอยนาฬิกา Legend Diver เนี่ยเข้ามาอยู่ในกลุ่มนะครับถ้าผมเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง อย่างแรกก็คือเรื่องของ story นาฬิกานะครับอย่างที่บอกนาฬิกาเรือนนี้มีประวัติความเป็นมามีจุดเริ่มต้นนะครับในช่วงของทศวรรษที่ 1960 นะครับซึ่งถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของนาฬิกาดำน้ำนะครับอย่างที่ 2 เรื่องของหน้าตาและการออกแบบที่สวยงามโดยเฉพาะเรื่องของเม็ดมะยม 2 ชุดเนี่ยผมถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้ Legend Diver ได้เปรียบในแง่ของรูปลักษณ์ที่มีเอกลักษณ์และก็ดูสวยงามและก็ลงตัวนะครับอันที่3นะครับเรื่องของความเป็นแบรนด์อย่างที่บอก Longines เป็นแบรนด์ผู้ผลิตนาฬิกาที่ถือว่ามีความเก่าแก่ แล้วก็มีอายุมากกว่า 180 ปีนะครับอันนี้เชื่อมั่นได้เลยในเรื่องของคุณภาพเรื่องของประวัติความเป็นมานะครับแล้วก็อย่างที่4นะครับในเรื่องของการปรับปรุงใหม่ๆที่ทำให้คุณเนี่ยสามารถได้สัมผัสนวัตกรรมที่น่าสนใจของ Longines นะครับโดยเฉพาะเรื่องของกลไกนะครับอย่างที่เรียนให้ทราบมีการปรับปรุงหลายจุด อีกอันนึงนะครับเป็นเรื่องของตัวเรือนนะครับเรื่องของความเพรียวนะครับ Legend Diver อาจจะดูแตกต่างจากนาฬิกาดำน้ำทั่วไปที่มีลักษณะของทรงบึกบึนและก็หนาๆแต่จริงๆแล้ว Legend Diver เนี่ย มีความบางทำให้สามารถสวมใส่ได้ทุกโอกาสนะครับโดยที่ความสามารถในการทำงานของตัวนาฬิกาเนี่ยยังมีประสิทธิภาพเหมือนเดิมนะครับก็คือมีระดับการกันน้ำอยู่ที่ 300 เมตรเหมือนกับนาฬิกาดำน้ำทั่วๆไป ถ้าไล่ตามเหตุผลอย่างที่แจ้งไป อันนี้ผมถือว่าน่าจะเพียงพอแล้วนะครับที่จะทำให้นาฬิกาเรือนนี้มีความน่าสนใจ แล้วก็มีความโดดเด่น พอที่จะทำให้คุณหันมามอง แล้วก็เก็บเข้าไปอยู่ในกลุ่มของตัวเองนะครับสำหรับการแกะกล่องในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตาม ส่วนในคลิปหน้าจะมีอะไรโปรดติดตามดูกันนะครับ วันนี้ครับ สวัสดีครับ